สวัสดีครับพบกับ Fat Game แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับเกม AOG ครับผมซึ่งเป็นเกมใหม่ล่าสุดนะฮะของ AOG ตอนนี้ AOG เนี่ยได้เข้ามาในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจาก AOG เนี่ยได้เปิดเซิร์ฟอยู่เซิร์ฟนอกมาก่อนนะฮะตอนนี้ AOG ก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่สำคัญนะฮะ AOG ก็ได้ปรับเป็นภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคือเกมเนี่ยเป็นเกมที่แบบมันมากๆเลยทีเดียวนะครับผมในรูปแบบการเล่นนะฮะถ้าใครก็ผมเคยเล่นเกมแนว MOBA ประเภทนี้มาก่อนนะฮะคือไม่ต้องถามเลยเล่นง่ายครับผมซึ่งเป็นเกมได้เป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆเลยนะฮะหลายๆคนที่โหลดมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผมเข้าใจยากครับพี่ทำไมมันเป็นภาษาอังกฤษนะฮะมีวิธีแก้ให้เป็นภาษาไทยไหมซึ่งผมอยากจะบอกว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยกำลังที่จะแก้ไขให้เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยทีเดียวนะฮะอันนี้เราต้องรอครับผมเพราะว่าผู้พัฒนาเนี่ยกำลังที่จะแก้ไขนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนที่เราจะไปดูในเกมนะฮะเราต้องมาดูระบบกันก่อนเลยถ้าเราเข้าใจระบบมันแล้วนะฮะเราเนี่ยจะสามารถเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลนะฮะแล้วก็เข้าใจในรูปแบบเกมจะเล่นได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมจะนำเสนอระบบที่แบบจุดเด่นของเกมมาเลยนะฮะให้เราเนี่ยเข้าใจถึงระบบของมันเลยสำหรับระบบแรกนะฮะของเกมเนี่ยผมให้ไปที่ระบบของ rune ครับผมระบบของ rune เนี่ยจะเป็นระบบที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักดีนะฮะระบบของ rune เนี่ยอ่ะเรามาดูกันเลย เกมเนี่ยเป็นเกม AOG เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นเกมที่แบบชอบใจมากจริงๆนะฮะเกี่ยวกับ rune ซึ่ง rune เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อโดยใช้เงินเหรียญสีทองเราซื้อนะฮะให้เราใช้เพชรซื้อเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ rune เนี่ยเวลาเราเข้ามาในหน้านี้เราจะคิดว่าเฮ้ยทำไมงงเราใส่ยังไงประมาณเนี้ยให้เราติ๊กไปที่นะฮะอันนี้จะเป็น rune สีแดงให้แยกเป็นสีเลยพูดง่ายๆ rune rune สีแดงนะฮะสีม่วงนะครับผมสีฟ้านะฮะสีเขียวแยกเป็นอย่างนี้เลยให้เอาให้เต็มครับผมก่อนที่จะอัพเต็มได้ก็จะปลดไปตามเลเวลนะฮะ rune เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมเราไม่ชอบ rune อะไรเราก็สามารถรีมูฟออกเลยนะฮะและเราก็ไปใส่ rune ที่เราต้องการเลยทีเดียวเห็นปะเรากดออกได้นะครับผมและเราสามารถเลือก rune ได้นะฮะเราจะเอา rune ไหนใส่นะฮะอย่างนี้สามารถเลือกใส่เลยแต่ละ rune ก็จะมีลักษณะพิเศษแตกต่างกันนะฮะจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันอันนี้ก็คือจุดเด่นของเกมนี้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อ rune ยากเลยคือมันแจกอยู่แล้วและเราจะไปซื้อ rune ที่ไหนเวลาเราจะซื้อ rune ก็คือมาที่ shop นะฮะก็คือที่ร้านค้านะฮะมีตั้งแต่เวลหนึ่งเลย ก็ให้ใช้เพชรซื้อก็ได้นะฮะก็คือเพชรสีแดงตรงนี้นี่เองนะฮะไม่จำเป็นต้องใช้เงินสีทองซื้อเพราะว่าไอ้ตัวเงินเนี่ยเราจะเอาไปซื้อฮีโร่ได้เองนะครับผมตรงนี้มีถึงเลเวลห้าเลยทีเดียวนะฮะเราชอบ rune แบบไหนนะฮะสายแบบไหนสายเจาะเกราะสายเวทสายโจมตีสายป้องกันต่างๆนะฮะเคลื่อนที่ สายแท้งต่างๆ โอ้โห มีเยอะมากมายเลย เราสามารถมาเลือกซื้อตรงนี้ได้ อันนี้ก็คือระบบ rune นะฮะที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลย ต่อมาครับผมระบบต่อมานะฮะที่ระบบสนุกมากๆเลยนะฮะก็คือระบบของด้านตัวเกม เวลาเราสมัครใหม่เสร็จปุ๊บนะฮะตัวเกมเนี่ยก็จะแจกเงินเราไปที่ แปดพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะฮะก็คือเป็นแจกเงินในเกมนะไม่ใช่แจกเงินจริงนะครับทุกคนเออถ้าแจกเงินจริงนะผมว่าเกมเจ๊งนะเออคนเล่นแบบโคตรเยอะอย่างเงี้ยอืม คือจะแจกเงินเกมเนี่ยไปที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะฮะและฮีโร่นะครับผมที่สำคัญไม่แพงนะฮะฮีโร่ฮีโร่เรามาดูที่ฮีโร่กันเลยฮีโร่เปิดตัวเกมมาเนี่ยทุกคนรู้จักปะฮีโร่เปิดตัวเกมมามีฮีโร่สามสิบกว่าตัวเลยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม คือเปิดตัวเกมมามีฮีโร่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสามสิบกว่าตัวเลย และฮีโร่ที่สำคัญนะฮะฮีโร่ไม่แพงด้วยนะครับผมฮีโร่แค่ประมาณหมื่นกว่าบาทเอง หมื่นสามพัน ก็มีนะฮะดูนี่ฮะ เจ็ดแปดพันก็มีครับผมแต่ละฮีโร่นะฮะก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะฮะไม่มีความเหลื่อมล้ำอะไรกันมากขนาดนั้นนะฮะก็จะเป็นฮีโร่ที่แก้ทางกันปกตินะฮะมีทั้งด้าน tank fighter assassin mage นะฮะ marksman ครับผมคือแบบ support อะไรต่างๆเนี่ยมีเยอะมากมายเลยทีเดียวเราสามารถเลือกเล่นฮีโร่ได้นะฮะที่สำคัญนะฮะตัวเกมเพิ่งเปิดนะครับผมก็มี skin ให้เราเนี่ยเลือกเล่นมากมายเลยดูดิฮะ skin ดูโอ้โหเยอะมากเลยมีทั้ง skin พื้นฐานมายัน skin epic นะครับผมไปถึง skin ที่ rare เลยทีเดียวและที่สำคัญนะ skin rare เนี่ยไม่แพงนะครับผมไม่ต้องไปเติมทั้ง สามสี่ พันขนาดนั้นนะฮะเพื่อจะได้ skin นะฮะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยผมชอบมากคือเวลาเราเติมตังค์เนี่ยค่าเงินของมันเนี่ยรู้สึกว่า เติมน้อยได้เพชรเยอะอันนี้ผมชอบจริงๆนะฮะดูดิฮะ skin หนึ่งพัน ใช่ป่ะเราเติมแค่ห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยเราก็ได้เพชรไปที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม เพชรแล้วนะฮะหนำซ้ำนะฮะทางเกมเนี่ยยังจะแถมเพชรให้เราอีกหกสิบเก้านะฮะโอ้โหหกสิบเก้าเพชรเลยนะก็ถือว่าเติมห้าร้อยบาทได้ skin rare ไป skin หนึ่งเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบสุดจัดเลยนะครับทุกคนโอเคนะฮะต่อมาเป็นด้าน วี ไอ พี ซึ่งด้าน วี ไอ พี เนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆคนเป็นนักเติมตังค์เนี่ยชอบมากเลย วี ไอ พี เนี่ยเวลาเราเติมตังค์เนี่ยก็จะมีสิทธิประโยชน์นะฮะที่แตกต่างจากคนทั่วไปนะฮะไม่ใช่แบบเติมตังค์เยอะแล้วจะมี stack แบบการโจมตีแรงขึ้นการป้องกันแรงขึ้นไม่ใช่ครับผม วี ไอ พี ตรงนี้ก็ผมจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันโดดเด่นกว่าคนอื่นสูงสุดนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ วี ไอ พี แปด นะฮะถ้าเราอยู่ วี ไอ พี แปด นะฮะก็จะมีชื่อที่แตกต่างจากคนอื่นนะฮะจะมีชื่อเป็นสีส้มนะครับผมก็จะโดดเด่นกว่าคนอื่นไปเท่าตัวเลยทีเดียวเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆนะฮะสำหรับเกมนี้คือจุดเด่นของเกมเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ผมแนะนำมากๆเลยเล่นง่ายครับผมเข้าใจง่ายไม่มีอะไรยากครับผมอันนี้ก็คือกระเป๋านะฮะไม่มีอะไรมากต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นระบบกิลด์ครับผมอ่าระบบกิลด์หรือเราเรียกว่า clan ก็ได้ครับผมฮะซึ่งเป็นรูปแบบเล่นมากๆนะฮะสำหรับรูปแบบเล่นนะครับผมเรามาดูกันเลยรูปแบบเล่นนะฮะก็จะมีทางด้าน Mist War ครับผม Mist War เราน่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นรูปแบบไหนนะถ้าหลายๆคนเคยเล่นเกมฮอนมาหรือเล่นเกมที่แบบ ใหญ่ๆใน พี ซี มาก่อนฮะ Mist War จะเป็นพวกด่านทางเดียวเล่นไวจบไวอย่างเงี้ยโอ้โหเล่นแบบแป๊บเดียวจบอย่างเงี้ยได้เงินไวครับผมอ่ะแล้วก็จะมีทางด้านคลาสสิก ห้า วี ห้า ครับผมจะเป็นด้านทางด้านแบบเราเล่นกับเพื่อนนะฮะเล่นห้าคนแต่จะเป็นโหมดปกติและต่อมาครับผมเป็นโหมด rank โหมดนี้ก็จะเป็นโหมด rank ที่เราจะเก็บ rank นะครับทุกคนนะฮะตามฤดูกาลตอนนี้ฤดูกาลที่หนึ่งครับผมเพราะว่าตัวเกมเพิ่งเปิดตัวมานะฮะจะมีทางด้านเล่นโซโล่นะฮะเล่นดูโอนะครับผมเล่นทีมก็จะมีเล่นคนเดียวครับผมเล่นเป็นคู่แล้วก็เล่นทีมนะครับผมใครที่มีเพื่อนก็สามารถเชิญเพื่อนมาเล่นได้นะฮะตาม rank ครับผมก็จะได้รับ skin ของตัวละครนะครับตรงนี้ก็ทุกคนนะฮะก็สามารถมาเล่นได้ครับผมเป็นไงล่ะฮะจุดเด่นของตัวเกมนี้มีอะไรที่แบบ สุดยอดมากเลยถึงแบบไม่มีอะไรแบบซับซ้อนนะฮะเข้าใจง่ายเลยทีเดียวต่อมาครับผมระบบอีเวนต์ครับผมระบบอีเวนต์เนี่ยก็มีรางวัล login ครับผมต่างๆนะฮะเยอะแยะมากมายครับผมเวลนะฮะคือถ้าเราเลื่อนเวลไปเรื่อยๆเราก็จะได้รับ เงินครับผมเห็นปะได้ทีละพันสองพันได้เพชรด้วยนะฮะเพชรเราไว้ไปทำอะไรก็เอาไว้ไปซื้อ rune ได้นะครับไม่ต้องเอาเงินสีทองเราเนี่ยไปซื้อ rune เลยเงินโกงเราเอาไว้เก็บซื้อตัวละครอย่างเดียวเลยละกันเนาะเอาเป็นว่าเราไปดูในเกมกันเลยว่ามีความแตกต่างจากเกมอื่นมากน้อยเพียงใด
โอเคครับผมตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาเล่นในโทรศัพท์แล้วนะฮะ เพราะว่าที่ผมมาเล่นในโทรศัพท์เนี่ยก็คือ
Just a soft battle.
ผมเล่นในคอมเนี่ยมันไม่ถนัดไงทุกคนอืมผมก็เลยจำเป็นต้องเฮ้ยต้องมาเล่นในโทรศัพท์ดีกว่าเพราะว่าเอาความลื่นไหลมากกว่านะครับผมเพราะว่าเล่นในคอมเนี่ยโอ้โหมันเล่นยากจริงนะขนาดตั้งปุ่มอะไรไว้ประมาณนี้เนาะส่วนตัวนี้ครับผมก็คือผมได้เอาตัวละครมาแล้วก็คือซื้อตัวละครมาครับผมเจ้าตัวนี้เนาะแล้วก็ได้เติมตังค์ไปแล้วนะฮะอยู่ประมาณสองร้อย
We're done.
สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับผมก็ได้เพชรเยอะเลยทีเดียวนะครับผมอ่าได้เพชรเยอะเลยทีเดียวแล้วผมก็ซื้อตัวละครนี้ไปไปที่สี่ร้อยแปดสิบแปดเพชรก็เล่นไปแล้วหนึ่งตานะพอจะได้รู้ว่าตัวละครเจ้าตัวเนี่ยมันเป็นเป็นเจ้าตัวที่เอาไว้ฟาร์มนะฮะเพราะว่าถ้าไปยืนเลนนี่เกิดช้ามากๆเลยเดี๋ยวผมขอจัดไอเทมฟาร์มนะฮะสำหรับไอเทมเนี่ยผมจะจัดเป็นเซตที่แบบตั้งเองเลยละกันเนาะขออ่านและตั้งเองเลยไม่ไม่แบบเอาเซตที่มันตั้งค่ามาให้นะฮะ ผมจะใช้วิธีตั้งค่าเองนะครับอ่าตรงนี้จะหาไอเทมที่เราเนี่ยสามารถใช้ได้แล้วก็เข้าใจในจุดที่เป็นไอเทมของเราที่จัดไปเองนะฮะผมก็เข้าใจไอเทมบางชิ้นเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าตัวเกมมันเพิ่งเปิดนะฮะตัวเกมนี้มันเปิดมาในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผมเปิดอย่างเป็นทางการเนาะตรงนี้ผมอาจจะลงคลิปช้านะครับผมแต่ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับจริงๆว่าจะลงคลิปตั้งแต่สองวันแรกเลยทีเดียวแต่ว่าก็ต้องติดงานแล้วก็ติดเกมคลิปอื่นด้วยนะฮะมันก็ต้องตามคิวอย่างเงี้ยก็คือคลิปอื่นก็ตามมาเรื่อยๆนะฮะก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆเนาะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ครับผมก็อาจจะลงช้าแต่ว่าก็มาด้วยเนื้อหาที่ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวส่วนเกาะตรงนี้ครับผมก็จะเป็นเกาะเกิดเนาะไป เรารู้จักพอคร่าวๆแล้วนะครับผมเกี่ยวกับไอเทมเนาะแล้วก็ตัวละครเดี๋ยวเราไปดูใน rank กันเลยนะครับผมสำหรับ rank เนี่ยผมขอกดดูโอไปนะฮะโอ้ไม่ใช่กดดูโอก็คือกดโซโล่ไปครับผมอ่าซึ่งโซโล่เนี่ยก็ไปคนเดียวครับผมผมไม่ยังไม่มีเพื่อนเล่นไงอืม แล้วตอนนี้ครับผมผมก็ได้ วี ไอ พี หนึ่งนะฮะเติมไปที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทได้ วี ไอ พี หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีสิทธิประโยชน์นะฮะเวลาเราเล่นเกมเนี้ยหรือเวลาเราเล่นแบบโหมด ห้าวี ห้า โหมดอะไรต่างๆครับผมไม่ว่าจะเป็นเล่นปกติเล่นเล่นอะไรนะฮะก็จะได้เงินทองไปที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมมาเงินโกและ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับใครที่เป็นเทพทูจริงๆนะฮะก็สามารถเติมเกมได้นะครับก็จะได้ วี ไอ พี และก็หลายคนที่ถามผมมาว่าเกมนี้มีความเหลื่อมล้ำกันไหมในสำหรับตัวละครผมบอกไว้ก่อนเลยว่าการเหลื่อมล้ำของตัวละครเนี่ยมันมีอยู่นะ อย่างเช่นตัวละครที่มันเป็น วี ไอ พี ตัวละครที่เป็น วี ไอ พี เนี่ยมันจะปลดให้นะ วี ไอ พี ห้า จะได้ตัวละครตัวหนึ่งครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่ผมอยากได้มากแต่ว่าต้องเติมไปที่ หนึ่งหมื่น เพชรครับผมซึ่ง หนึ่งหมื่น เพชรเนี่ยผมได้ไปเฉลี่ยเงินแล้วนะครับผม หลายพันอยู่นะ
Joy of life is swing and drink.
ถือว่าเยอะ พอ สมควรนะฮะแต่ตัวละครนั้นครับผมก็เป็นตัวละครที่เก่งจริงๆนะฮะถ้าเล่นเป็นนะฮะแต่ถ้าเล่นไม่เป็นก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวละครอื่นนะ
No matter where.
ครับ มาแล้วครับผมตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใน
Wanna dance?
map เนาะ
Take our team.
ผมขอเลือกตัวนี้ไว้ก่อนเลยเพราะว่าซื้อมาใหม่นะฮะซื้อมาใหม่ก็ต้องแบบเล่นหน่อยสักหน่อยตานี้ถือว่าเป็นตาที่สองนะครับผมอ่าพอตาแรกลองมาแล้วจัดเซตไอเทมที่มันจัดมาให้เลยรู้สึกว่าไม่ปังสักเท่าไหร่นะฮะมันเหมือนกับขาดขาดเกินเกินอย่างเงี้ยตัวละครใช้ได้ไม่เต็มที่ครับผมเอาถือว่า เราหัดเล่นเลยแล้วกันเนาะแต่ว่ามาลง rank ครับผมหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่ rank พี่ยังต่ำมากเลยโอ้โห rank แบบโคตรกากเลยอย่างเงี้ย silver อย่างเงี้ยโอ้โหโคตรต่ำอย่างเงี้ยผมอยากจะบอกนะฮะตัวเกมมันเพิ่งเปิดนะฮะถึง rank ต่ำนะครับผมแต่ก็เล่นยากเหมือนเดิมนะเพราะว่าคนที่มาเล่นผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยก็ล้วนที่มีประสบการณ์มีฝีมือกันทั้งนั้นครับผม <laughs> ตรงนี้จะยากไปหน่อยเนาะสำหรับตรงนี้ผมก็ทีมผมก็จัดเซตมา เยอะเลยอ่าแล้วก็ผมฟาร์ม อ่าฟาร์มหนึ่งคนเฮ้ย เพื่อนของเราอีกตัวหนึ่งฟาร์มเหมือนกันน่ะโอ้โห มาฟาร์มเหมือนกันได้ไงเนี่ยอือ มาแล้วครับผมตอนนี้ก็เข้ามาในตัวเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาตรงนี้สำหรับใครนะครับผมที่มีปัญหากระตุกนะฮะหรือช้านะครับผมก็ไปปรับ frame rate ให้เป็น หกสิบ frame rate ได้นะครับเพราะเกมนี้เปิดระบบ หกสิบ frame rate เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะทำให้เราเนี่ยเล่นลื่นมากยิ่งขึ้นส่วนผมนะฮะก็ขอ หาไอเทมฟาร์มดีกว่าน่าจะไอเทมนี้แหละกดซื้อล่วงหน้าไว้ก่อนเลยหลายคนจะถามว่าพี่ทำไมเป็นภาษาอังกฤษคือจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะปรับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับตรงนี้เดี๋ยวมันจะค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเองเนาะเราไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยเป็นภาษาอังกฤษผมจะออกของไอเทมเนี่ยก็จะเสียเปรียบคนอื่นสิคนที่อ่านอังกฤษไม่ออกคือความจริงเนี่ยมันจะค่อยๆปรับภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยเองไม่ต้องห่วงนะตรงนี้เดี๋ยวทางผู้พัฒนาเนี่ยก็จะแก้ไขตรงนี้เองเนาะสำหรับอ๋อเพื่อนเราแบบเฮ้ยอยากฟาร์มก็ฟาร์มไปเลยไม่เอาหรอกเว้ยโอเคเราจัดไปครับผมเพื่อนเราก็ปล่อยให้เราฟาร์มนะเราก็ฟาร์มไปก่อนนะฮะตรงนี้ฟาร์มไปก่อนเลย นี่ครับผมอ่าในรูปแบบเล่นเป็นไงล่ะฮะทุกคน ถือว่าโอเคนะ ภาพก็ทำออกมาได้ดีนะฮะทำออกมาได้สวยงามเลยทีเดียว ซึ่งผมเนี่ย ก็รู้สึกปรับ
Don't be afraid.
สูงสุดแล้วนะ
I will be mercy.
เอฟเฟกต์อะไรผมปรับสูงสุดเลย วานเนี่ยหรือเรียกว่าวอร์ดก็ได้ เราจะเรียกวอร์ดหรือเรียกวานก็ได้นะฮะ แล้วแต่คนชอบหรือคนถนัดนะครับ ที่จะเรียกเนาะ เราสามารถปักวานได้นะฮะ โดยที่วานของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปซื้อให้เสียตังค์ครับผม มันคือเป็นเซตให้ฟรีเลย ให้ฟรีเลยนะครับ ตรงนี้กดรีเสร็จก็ปักได้เรื่อยๆนะฮะ ก็วิธีปักหวานก็ง่ายมากครับผม ตอนแรกผมว่าจะปักบนภูเขาหรือเนินหินอย่างเงี้ยมันปักไม่ได้ครับผม มันให้ปักไว้บนพื้นอย่างเดียวเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอฟาร์มไปก่อน คือตรงนี้จะเป็นจุดเด่นของเกมเหมือนกันนะฮะ ไม่ต้องซื้อหวานยากครับผมปักเลย นี่ฟาร์มไปก่อนนะฮะ ตีไปฮะ คือผมต้องการเวลหกก่อนนะ ถ้าเวลหกแล้วถึงจะปลด ulti ได้อ่ะ อืม ตอนนี้เวลยังน้อยครับผม ถ้าไปบวกใครเนี่ยก็ยังบวกไม่ได้นะฮะ นี่เห็นปะภาพลื่นๆนะครับผมหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ย ก็ลื่นสิโทรศัพท์พี่มันแรงไง เฮ้ยตรงเนี้ยผมอยากจะบอกว่าถ้าโทรศัพท์ใครไม่แรงนะครับผมก็สามารถปรับ frame rate ให้อยู่ที่ สามสิบ frame rate ได้นะ
Be massive, become the beast.
ครับ มันรองรับโทรศัพท์ที่ไม่ค่อนข้างแรงเหมือนกันสำหรับใครที่โทรศัพท์ไม่ค่อยแรงนะฮะในราคาที่ไม่สูงมากแล้วก็แรมอยู่ที่แรมหกหรือ แรมสี่อะไรประมาณเนี้ย
You get in my trap again.
เล่นได้นะครับผมไม่ใช่เล่นไม่ได้นะฮะก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับฮีโร่ก็มีตั้งเยอะนะฮะแป๊บเดียวมี สามสิบ กว่าตัวแล้วเออถือว่าใช้ได้ครับผมแล้วก็ฮีโร่ก็มีความแตกต่างกันปกติเฮ้ยจะตายแล้วข้างด้านล่างนะฮะอย่างนี้ต้องเจอครับผมเฮ้ย wind walk ผมใช้มาแล้ว อย่างนี้จ้าเอหวัดดีครับผม skill สองไปเรียบร้อยครับผมกด skill สาม
No offense.
wind walk หนีต่อนะฮะคือตัวนี้เป็นตัวที่
Just joking.
wind walk ได้นะครับโคตรดีอ่ะทุกคนเออ เห็นไหม wind walk ได้นะฮะสำหรับใครที่ซื้อมาเล่นนะครับผมก็ซื้อมาเล่นได้เลยนะครับดีมากเอาอีกตัวหายไปไหนผมไม่เจอ
Everybody.
กด skill สองเคลียร์ creep และอีกอย่างนะครับผมเกมนี้ผมเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆก็คือการ last creep ครับผมซึ่งการ last creep เนี่ยถ้าเราตี creep ไม่ได้เราจะไม่ได้เงินนะฮะก็จะไม่เหมือนกับทางด้าน อาร์ วี นะฮะทางด้าน อาร์ วี เนี่ยเราจะ ตี creep kill ได้ไม่ได้เนี่ยก็คือฆ่า creep ได้ไม่ได้เราก็จะได้ตังค์เหมือนกันนะแต่ว่าเกมนี้ถ้าเราครับผมไม่สามารถที่จะ last creep หรือฆ่า creep ตัวนั้นได้นะจะไม่สามารถได้ตังค์นะครับตัวเกมเนี่ยก็จะเหมือนทางด้านตัวฮอนเลยเหมือนการ last creep แต่ว่าทางด้าน deny creep เนี่ยมันยังไม่มีนะ หรือมันมีผมหาไม่เจออย่างเงี้ยแต่ว่าผมลองแล้วมัน deny creep ฝั่งตัวเองไม่ได้ครับผมได้แต่ last creep นะฮะอ่าถ้าตี creep ได้ก็จะได้ตังค์ครับผมตีไม่ได้ก็ไม่ได้ตังค์เนาะตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบทำให้เกมนี้ดูรู้สึกว่าต้องฝีมือจริงๆอ่ะถึงจะเล่น แบบให้เซียนแล้วก็ได้ตังค์เยอะกว่าคนอื่นเนาะอ่าตรงนี้จะเป็นความเหลื่อมล้ำกันเลยนะฮะก็จะมีข้อดีข้อเสียนะข้อดีก็คือเกิดไวครับผมข้อเสียอาจจะคน last creep ไม่ทันอย่างเงี้ยเพื่อนเรา
Be massive, become the beast.
last creep ไม่ทันก็จะเกิดช้านี่ ulti ไปปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมแรงจังทุกคน โอ้โห เพิ่งกี้นินจาครับผมแรงมากเลย แม่แรงจริงนะฮะเพิ่งกี้คือเพิ่งกี้ผมใช้กด ulti ไปแล้วแต่ว่ากด ulti รอบที่สามไม่ทันตัวผมจะเป็นตัวที่โดด ulti ได้สามครั้งครับผม ไม่ตายครับผมโดนนินจาบาดาวกระจายใส่เรียบร้อยครับผม เอาใหม่นะฮะไม่เป็นไรนะผมเอาใหม่นะฮะ คือต้องเก็บป่าไปเรื่อยๆครับผมดูดิ
Don't be afraid.
เก็บป่าไป เรื่อยๆนะฮะอื
I will be mercy.
Ally has been slain.
แต่ดีครับผมกดฟาร์มคือดีนะมากเลยคืออยู่ในระยะเนี่ยมันจะกดให้หมดตอนนี้จะตายแล้วเรียบร้อยไหมดอกนี้ปั่น skill สองไปอุ้ยทีเดียวไม่ได้เฉยอ่ะอือแล้วนินจาเข้ามาแล้วนะฮะตัวนี้ผมเกลียดมากเลยภาพมีกระตุกด้วยโอ้โห เอ้ย ulti เข้ามา ulti โดดออกมาครับผมโอ้โหดูดีฮะ skill ulti ของนินจาเนี่ยติดตัวผมเลยอ่ะเมื่อแตกระเบิดออกมาเนี่ยโคตรแรงอ่ะแต่ผมขอเก็บ buff ฟ้าก่อนเลยนะตรงนี้ แม่จะมาจัดการผมเนี่ยมันง่ายเกินไปหรือเปล่าใช่ป่ะเออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีเพื่อจะตาย ตีเพื่อจะตายอ่ะนานมากเลย
Air can touch my body.
ไม่เป็นไรครับผมนี่ ไปเรื่อยๆครับผม ปักหวานไว้ก่อนนะเพื่อจะได้ป้องกันตัวของเรานั่นเอง ผมต้องไปเติมเลือดไหมเนี่ยกด skill สาม wind walk ไปฮะ คือเราต้องฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าตัวฟาร์มเนี่ยต้องเกิดนะถ้าไม่เกิดตัวฟาร์มเนี่ยแย่เลยเพื่อนด่าแน่นอนเลยนะ <laughs> เพราะเกมนี้ผมอยากจะบอกเลยว่าเวลาเราจะพิมพ์พูดคำหยาบหรือพูดไม่เพราะพิมพ์อะไรต่างๆครับผมมันไม่ได้โดนแบนนะ
An ally has been slain.
ผมก็ไม่รู้ว่ามันโดนแบนไหมมันก็ยังไม่เห็นมีระบบนะฮะคือแบบปกติพูดไม่เพราะเงี้ยจะมีคำดอกจันดอกจันใช่ไหม จะเอาหรอกวนอูเฮ้ยอย่างนี้ต้องโดดหนีผมสู้ไม่ได้ <laughs> คือโหดมากๆเลยกวนอูเนี่ย เป็นตัวละครที่แบบถึกมากเลยแล้วเป็นตัว stun นะผมตัว stun ถึกนะฮะถ้าเปรียบเสมือน
An enemy has been slain.
กับ อาร์ วี ก็จะเหมือนแบบเรียวมะ <laughs> จะมีความเก่งเงี้ยอืม คือเก่งจริงๆเนี่ย stun stun หมู่ด้วยนะ stun หมู่มีความถึกด้วย น่ากลัวครับผมกวนอูปั้นดีๆเล่นเก่งๆเนี่ยโอ้โหเข้าใกล้ไม่ได้เลยทั้งถึกทั้งแรงนะอืม เดี๋ยวตอนนี้ข้างล่างมีบวกแล้วผมขอ wind walk เข้าไปเลยอย่างนี้
Ally has been slain.
เจ็บสองเก็บตัวแรกไปก่อนโอเคเรียบร้อยครับผมตัวที่สองโป๊ะเรียบร้อยนะฮะ
No offense.
นี่เขาเรียกว่าถ้าเลือดน้อยแล้วไม่กลับบ้านต้องถูกทำโทษเข้าไป ตีไปฮะ skill ไป นี่อย่างสวยงามฮะ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับในตัวเกมเห็นป่ะคร่าวๆเลยนะครับผมทุกคนในตัวเกมก็จะประมาณนี้นะฮะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปโหลดมาเล่นนะครับผมก็เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยทีเดียวนะครับถ้าโหลดมาเล่นแล้วนะฮะถ้าติดใจนะครับผมก็เล่นต่อยาวๆเลยและถ้าใครไม่มีเพื่อนเล่นนะฮะก็สามารถ add เพื่อนผมได้นะฮะผมก็ไม่มีเพื่อนเล่นเหมือนกันเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็มีไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ ผมจะมารีวิวตัวละคร
Make a great me turn green on.
นะผมแนะนำทางด้าน skill แนะนำทางด้านอุปกรณ์นะ ผมจัดเซต
You get in my traps again.
item ต่างๆนะฮะขอให้ทุกคนนะฮะไว้ติดตามผมด้วยนะครับแต่ถ้ากลัวลกหน้าจอก็ขอให้กดไลค์ผมเฉยๆก็ได้นะครับ
Being madness become the beast.
วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Fly.